ศรีริต้านุ่งชุดกี่เพ้าแบรนด์ดัง สวยหรูสมฐานะสะใภ้หมื่นล้าน เป็นถึงสะใภ้หมื่นล้านตระกูลณรงค์เดชทั้งที่จะธรรมดาได้ยังไงสำหรับซุปตาสาวศรีริต้าเจนเซ่นภรรยาคนสวยของกรณรงค์เดชคุณแม่ของน้องกวิน อัศวิน แม้ตอนนี้ศรีริต้าจะกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ออร่าความสวยยังคงสะพรั่งไม่เปลี่ยนแปลง เพราะล่าสุดสาวศรีริต้าต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยลุคสวยเก๋ไม่เหมือนใคร เธอเลือกสวมชุดกี่เพ้าไล่เฉดสีมิ้นท์และสีเขียวเข้ม จากโพเอมซึ่งเป็นดีไซน์ที่โดดเด่น เน้นงานเอว งานรูปร่างในชื่อรุ่นแอนนาเม Mint and Dark Green Ombre Polyester ช่างซ้ำ A-line mini dress ซึ่งราคาประมาณ 16,000 บาท บอกเลยว่าลุคนี้สวยฉ่ำ ดูผู้ดีเข้ากับสาวริต้าสุดๆ และงานนี้แม่ริต้าก็มาพร้อมกับน้องกวินสุดหล่อส่งยิ้มหวานๆทักทายแฟนๆอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ